สวัสดีครับวันนี้15 มีนานะครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์เก้าไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์ขอขอบคุณลูกค้าเก่าครับ คุณขวัญชัยนะครับ กรุงเทพอ่อนนุชนะครับ ก็ปิด10 ลูกนะครับผมนี่ ลูกอมลูกธนูนะครับปิด10 ลูกนะฮะนี่ ขอขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับ เมื่อคืน2ท่านแล้วก็นี่วันเช้านี้อีก1ท่านนะครับขอขอบคุณครับขอให้กิจการท่านเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ คุ้มครองป้องกันภัยฮะนี่ ดูได้ครับนี่ ของดีจริงเราถึงแนะนำนะฮะ ราคาก็ไม่ได้แพงและตอนนี้ล่าสุดนะครับ มีแค่นี้แล้วครับ มีอีกแค่1 2 3 4 5 6 7 7 ลูกครับผม ลูกสีขาว5ลูกเล็กที่2ลูกนะครับนี่7 ลูกสุดท้ายนะครับคุณขวัญชัยปิดแล้วนะครับกรุงเทพอ่อนนุชขอขอบพระคุณมากครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองครับผมนี่10 ลูกนะครับ เดี๋ยวแพ็คแล้วก็จัดส่งให้พร้อมกับลูกค้าเลยครับ ส่วนลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่เอา5ลูกก็ต้องลูกค้าบอกอย่าเพิ่งส่งนะครับลูกค้าบอกอย่าเพิ่งส่งนะฮะเพราะต้องรอ อาจารย์ก่อนนะครับ ได้ส่งลูกค้าให้ส่งทีเดียวเลยครับพร้อมไม้กฤษณาไม้หอมด้วยเราก็ได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหานะฮะ นี่ เราแยกไว้ให้แล้วครับของคุณลูกค้า5ลูกนะครับแล้วกฤษณาไม้หอมแล้วก็หลวงปู่ทวด3นิ้วนะครับ2นิ้วนิ้วครึ่ง3นิ้วอะไรนี่แหละนะฮะเนื้อโลหะปี55เราก็แยกไว้ให้แล้วรวมถึงกาฝากมะยมนะครับเราก็แยกไว้ให้แล้วนะครับผมที่ลูกค้าจะเอานะฮะเราแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่รอลูกค้าบอกนะฮะให้ส่งวันไหนนะครับเราพร้อมจัดส่งตลอด เพราะว่าลูกค้าโอนค่าสินค้ามาแล้วนะฮะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณมากเนี่ยขอขอบคุณคุณขวัญชัยครับ ลูกค้าดีเด่นและเป็นคนที่เรารักด้วยเพื่อนกันตลอดมานะครับนี่ ปิด10ลูกนะครับ ขอให้กิจการเพื่อนเจริญเจริญครับผมนี่ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ7ลูกสุดท้ายย้ำเลยว่า7ลูกสุดท้าย ไม่มีแล้วครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลือกเจ้าของนะครับ ไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิด นี่นะฮะ7ลูกสุดท้ายย้ำเลยโอเคขอบคุณมากครับ ท่านไหนชอบสนใจทักได้7ลูกสุดท้ายนะครับ ปิดครับโอเคขอบคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์เก้าไม้มงคลกาฝากของที่โทรสิทธิ์ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ